เมื่อกี้เนี้ยเราก็เปิดเข้าไปดูคลิปเราอะ คือ 500,000 วิวอะ อันนี้คลิป reels นะ ได้ $5 โอ้โฮ คือเราปกติอะมันจะได้ประมาณถ้า 500,000 วิวเนี่ย มันก็จะได้ประมาณหลักสิบเลยนะ หลัก10ดอลลาร์ หลายๆ10ดอลลาร์นี่แหละ อย่างของเราล้านวิวเนี่ย ก็จะเป็นประมาณเกือบ$100นะ อันนี้ 500,000 วิวอะ จะ 600,000 อยู่แล้วได้$5คือมันแบบ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเราไม่รู้อะเรารู้สึกมัน เฮ้ยมันน้อยเกินความจริงนะเกินที่เราเคยเห็นนะ ส่วนอีกเพจหนึ่งอะมันคนละเพจกันนะ อีกเพจหนึ่งอะก็ประมาณเนี้ยได้ประมาณ$20 400,000 วิวได้ประมาณ$20ซึ่งแต่ละเพจอะมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเพจเนี้ยปกติอะมันก็เหรียญวิ่งดีนะไอ้เพจที่ได้ 500,000 วิว$5เพียงแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งอะเราไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า คือ เราไปโพสต์อะไรที่ว่ามันแนะนำไม่ได้ โพสต์ที่มันทำให้เพจแนะนำไม่ได้ทำให้คลิปทำให้โพสต์ตัวนั้นน่ะมันแนะนำไม่ได้ มันไม่ใช่เพจนะ มันไม่ถึงขั้นที่เพจแนะนำไม่ได้ เพียงแต่ว่ามันเป็นคลิปที่แนะนำไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นน่ะพอเราก็เขาก็แนะนำให้ควรลบอะเนาะเพราะมันจะมีส่งผลต่ออาจจะทำให้มันแนะนำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคลิปตัวนั้นอะนะแต่ว่ามันก็สร้างรายได้ได้นะถ้าคลิปที่แนะนำไม่ได้มันสร้างรายได้ได้แต่เราก็ยอมที่จะลบไปก่อนนะ ก็เหรียญมันก็จะหายไปนะตัวนั้นน่ะ ก็พอลบเสร็จหลังจากนั้นน่ะเรารู้สึกว่าการเข้าถึงเพจเราลดลงนะแล้วก็ทุกอย่างมันลดลงเลย แม้แต่เหรียญน่ะมันก็แบบคือทั้งๆที่มันก็500,000วิวอะ คือมันการเข้าถึงอะไรมันลดลงแต่หลังจากนั้นเราก็พยายามโพสต์คลิปให้มันการเข้าถึงดีขึ้นแล้วก็มันก็มีวิวแบบระดับหลายแสนวิวนะแต่ว่าเหรียญมันน้อยแบบมันน้อยเกินที่เราเคยเห็นน่ะ เราไม่รู้ว่าเกี่ยวกับว่าเราไปโพสต์อะไรที่ว่ามันทำให้มีโพสต์ที่มันแนะนำไม่ได้หรือเปล่าซึ่งถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะถูกทำให้การเข้าถึงลดลงแต่ว่าการกดไลก์คลิปตัวนั้นน่ะที่ 500,000 วิวมันก็จะอยู่ที่แบบประมาณ 15,000 นะแล้วก็คอมเมนต์ก็หลักพันเลยนะแล้วก็แชร์ก็หลักร้อยซึ่งมันคือ$5นี่เราว่าน้อยไปสำหรับ 500,000 วิวนะ ปกตินี่คือล้านวิวเราก็ระดับเกือบ$100แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่ามัน ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะ ก็ แต่ว่าเพจก็ยังแนะนำได้ปกติแล้วก็การสร้างรายได้ก็ยังได้ก็ปกตินะเพียงแต่ว่าเหรียญมันน้อยเกินที่เคยเห็นอะนะน้อยเกินไปอะสำหรับเรานะเราก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นเพราะเหตุผลอะไรก็ต้องรอดูก่อนว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันเกี่ยวกับว่าเราไป ทำอะไรที่มันทำให้เนี่ย ไปโพสต์อะไรที่ว่ามันทำให้แนะนำไม่ได้หรือเปล่าแต่เราก็ลบโพสต์นั้นไปแล้วนะแล้วก็ คือถึงจะลบไปแล้วอะ มันก็ยังมีผลอยู่อะ อย่างเราเคย เราเคยถูกจำกัดสร้างรายได้ไป 3 วัน เขาก็แจ้งมาว่าเขาตรวจผิดอะนะ แล้วเขาก็คืนเครื่องมือมาให้ภายใน 3 วัน แต่หลังจากนั้นน่ะ คือเขาก็ไม่ได้ คือยอดวิวขยับนะ แต่เหรียญไม่ ช่วงที่ถูกจำกัดอยู่อะ ยอดวิวขยับขึ้น แต่เหรียญไม่ได้ขึ้นตาม เขาก็ไม่ได้มาทดเหรียญให้นะ เออ เหรียญก็ เท่าที่นั่นแหละ แล้วก็หลังจากที่คืนเครื่องมือมาให้อะ ผลก็คือว่ายังถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ปิดกั้นการมองเห็นอะ อยู่อะ การเข้าถึงยังน้อยอยู่เลยอะ ต้องรอเป็นเดือนเลยนะกว่าจะการเข้าถึงมาดีขึ้น แล้วก็ พอการเข้าถึงดีขึ้นปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างก็ค่อยขยับขึ้น เราก็คิดว่าอาจจะเป็นผลตรงนั้นหรือเปล่า ที่ว่าเราไปโพสต์อะไรที่มันมีโพสต์ที่แนะนำไม่ได้ แล้วก็ถูกแบบ เหมือนถูกจำกัดการมองเห็นน่ะ ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าถูกจำกัดการสร้างรายได้ ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเพจแนะนำไม่ได้ แต่ว่าโพสต์นั้นน่ะมันแนะนำไม่ได้ แล้วมันก็อาจจะส่งผลให้มันก็ถูก การเข้าถึงลดลงหรือเปล่า เราไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาจะโพสต์อะไรอะ เราว่าควรจะดูให้ดีก่อนนะที่จะโพสต์ลงไป เพราะว่าถ้า มันถูกเตือนอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะมีส่งผลให้การเข้าถึงลดลงก็ได้ เราไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับที่ทำให้รายได้เราคือ 500,000 กว่าวิวเนี่ย มันได้แบบว่า 5 เหรียญอะ แล้วก็แสนวิวอะ เราได้แค่เหรียญเดียวอะ ซึ่งมันเปรียบเทียบกัน 2 เพจ เราทำ 2 เพจที่สร้างรายได้ได้นะ อีกเพจหนึ่งมันจะ ระดับวิวเดียวกันน่ะ อีกเพจหนึ่งก็คือมันจะได้เยอะกว่าอันนี้อะ